ครับ
นี่เลยครับ
ผมทำงานอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ
ครับอยู่ที่เขตหนึ่งครับเป็นภาคใต้เพชรบุรีครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็บอกว่า เครื่องดนตรีของเขาเนี่ย จะทำจากวัสดุที่ไม่ใช่เครื่องดนตรี
ครับผม อะไรไปเห็นมาแล้วครับวัสดุ
งงเลยฮะ
พูดได้ไหมตรงนี้พูดได้ไหม
เดี๋ยวเรียกเขามาคุยมาถามดูไหม
อาจารย์วิจิตร ไฝศิริครับพี่
เชิญครับอาจารย์วิจิตร ไฝศิรินะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับวันนี้อาจารย์วิจิตรนะครับจะมาวิดพื้นอย่างเร็ว
ไม่ใช่ คนละรอบ
คนละอันคนละอันกันถึงว่าสิอาจารย์จะมาวิดพื้นอีกแล้วเหรอโอ้ยตายเลยผมบอกว่าอาจารย์ คิดเครื่องดนตรีพิสดารเครื่องดนตรีอาจารย์เป็นยังไงพิเศษยังไง
ก็เครื่องดนตรีที่ทำนี้ทำจากวัสดุต่างๆที่ไม่ใช่เครื่องดนตรี เช่น น็อตกระเบื้องปูพื้นชามตราไก่
กระเบื้องห้องน้ำเนี่ยอาจารย์
มันมีเสียงเหรอ
อ่ะ มีสิเอามาดังดีด้วยนะฮะ
แสดงว่าเครื่องดนตรีที่อาจารย์เอามาเล่นทุกชิ้นนี่อาจารย์เลือกเอง
เลือกเองครับ
สรรหามาเอง
ครับ
โอ้
ทำยากที่สุดก็คือหลอดนีออน
หลอดนีออน
หลอดไฟหลอดนีออน
อาจารย์วันนี้เห็นบอกว่าเอาเครื่องดนตรีมาด้วยหลอดนีออน
หลอดนีออนนะ
คุณไทยพวกเรามาชมใกล้ๆได้ครับ
อะไรครับเนี่ยอาจารย์วิจิตรหลอดนีออนตามบ้านนี่เราจะเอามาทำเป็นเครื่องดนตรีได้ยังไงครับและเสียงของมันจะออกมาเพราะหรือเปล่าและนอกจากหลอดนีออนแล้วยังมีอุปกรณ์ในบ้านอีกหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งจักรยานกระเบื้องปูพื้นโอ้โหอีกเพียบเดี๋ยวได้ชมแน่ครับช่วงนี้ไปฟังกติกาลุ้นทองจากทิปก่อนครับ
สวยเลยเนี่ยหลอดสองหลอดนี่เหมือนกันเลยเท่ากันเลยไหมเห็นไหมนี่ไม่ได้ตัดหัวท้ายนะขนาดเท่ากันแต่เสียงไม่เหมือนกันนะฮะอาจารย์ลองตีให้ฟัง
ลองเลยครับ
เห็นไหม
ระนาดเลย
ไม่แตก
ระนาดทุ้ม
โอ้โหแล้วเล่นเพลงเขมรโยกใส่ด้วย
ไม่ใช่ โยกใส่ โยกทำไมเรา
ใส่โยก
เย็นหัวใต้เลย
เราแพน
เราแพน
ลาวแพนครับแสดงว่าเป็นตากล้อง
ไอเดียนี่ถือว่าดีมาก
จริงๆอยากจะให้ เยาวชนเนี่ยหรือคนทั้งหลายเนี่ยได้เห็นว่าไอการจะเล่นดนตรีเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าไปซื้อเครื่องดนตรีที่แพงๆใช่ไหม ของอะไรต่างๆก็สามารถนำมาเป็นเครื่องดนตรีได้
หลอดขาดแล้วแทนที่เอาไปทิ้งก็เอามาเป็น
เอามาทำเอง
แต่อาจารย์ยังบอกถึงเครื่องดนตรีอื่นๆนะ
มีชาม
ครกส้มตำมั่งชามตาไก่
นั่นน่ะดิครับ
แล้วก็มีน็อตมีกระเบื้องปูพื้นไม่งั้นต่างคนต่างเล่นกันเลยไงฮะ
ความคิดนี่เริ่มมาจากไหนฮะความคิดนี่เริ่มเลยที่จะเอาพวกนี้มาเป็นเครื่องดนตรี
เขาบอกว่าคิดอะไรคิดให้แปลกๆไม่เหมือนเพื่อน อันดับแรกคือทำอะไรที่แปลกๆไม่เหมือนเพื่อน
ครับ
อันดับที่สองก็คือจริงๆแล้วเป็นคน
เพชรบุรี
คุณตีนี่ชอบพูดอะไร
ตี
อ้าวตีกินซิกไง
ตีกินซิก
ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วไงต่อครับอาจารย์
คือเป็นคนชอบดนตรีโดยเฉพาะเรื่องดนตรีไทยเพราะฉะนั้นก็ พยายามหาอะไรต่ออะไรที่มันแปลกๆมันสามารถปรับเปลี่ยนเสียงได้ตั้งให้มันเป็นโดเรมีฟาซอลได้เอาทุกชนิดอะไรที่เป็นเอาหมด
ก็เลยเกิดว่าวิธีการเอาสิ่งของสิ่งนู้นสิ่งนี้มาประดิษฐ์เพื่อเป็นเครื่องดนตรีไทยของเราไว้อย่างนั้น
นี่ชามกาไก่ชามกาไก่ ชามกาไก่ นี่ครกครก นี่เสียงครก อันนี้เป็นเสียงของกระถางกระถางเคลือบด้านหลัง น็อต น็อตน็อตอันนี้เป็นน็อต
มีที่ใส่นิ้วอ่ะ
กระดิ่งด้วย
กระดิ่งด้วย นี่กระทะกระทะ อันนี้กระเบื้องอันนี้กระเบื้อง ข้างคาวกินกล้วย อันนี้ข้างคาวกินกล้วยข้างคาวกินกล้วยอยากเอาเพลงดังๆไหมอยากเพลงดังๆไหม
มี
โหมโลงโหมโลง เชิญ
ปีตอกไม้
ไม่ธรรมดาครับ อันนี้เป็นแบบว่าเครื่องเคาะเครื่องเคาะ
ครับ
เอาแบบเครื่องเป่าไหม
มีด้วยเหรอครับ
อาจารย์ครับขอเครื่องเป่า
เครื่องเป่า
ขอเครื่องเป่าสักหน่อยหนึ่งโชว์เครื่องเป่าอันนี้ดูเครื่องเป่าดูเครื่องเป่า ดูลักษณะของเครื่องเป่าไม่ใช่ธรรมดา
ตายแน่
เดี๋ยว นี่ช่วงนี้ไข้เลือดออกใช่ไหมพอยาน้ำยาหมดก็เอามาใช้เลย
ลองดูว่าเสียงจากเครื่องเป่าจะเป็นอย่างไรเป็นการดวลเขาเรียก duet นะ
มีกระถางรดน้ำต้นไม้ด้วย
กระถางเป็นกระถางแทนแซกโซโฟนแล้วก็เป็นที่ฉีดยากันยุงแทนปี่ ลองครับ
แม่ช่างสรรหาจริง ๆ ครับอาจารย์ที่ฉีดยุงกับฝักบัวรดน้ำมันจะเป็นปี่กับแซกโซโฟนได้ยังไง เสียงมันจะออกมาเพราะขนาดไหน เดี๋ยวได้ฟังแน่ครับ แต่น้อง ๆ ที่บ้านอย่าเอามาเล่นเองนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายขึ้น ช่วงนี้ไปพบผู้โชคดีจากไวๆก่อนครับ
กระถางแทนแซกโซโฟนแล้วก็เป็นที่ฉีดยากันยุงแทนปี่ ลองครับจากเพลงจูบเย้ยจันทร์ เราพอเข้าใจว่าไอ้พวกเครื่องเคาะอันนี้ทำมาเคาะกันมาหาจังหวะเลยได้ไอ้เครื่องเป่าเนี่ยทำทำไม
เก่งด้วยนะเก่ง
ด้วย
เพราะอาจารย์นี่ยากสุดมากเลยอ่ะอาจารย์ยากเพราะ
ต้องมีชัดต้องมีชัด
เพราะแต่นี่ยังมีตัวกดใช่ไหมมีรูมีช่อง
มันเหมือนไอ้ที่อะไรนะ
แซกโซโฟน
ขยับให้
ที่มันสไลด์อ่ะไอ้ตัว
เป็นสวัสดีครับได้นะ สวัสดีครับ
ออกมาเป็นเสียงเพลง
อาจารย์นี่สวัสดีครับ
ไปไหนได้
ไปไหนมา ไม่ทำไมแพร่ไปแพร่ เดี๋ยวมันแอ่เนี่ยมันไหนลองอีกทีนะไปแพร่ เปลี่ยนแล้วแพร่ไป โอเคครับตรงนี้นะครับดารามีอยู่5ท่านถือท่านละ10คะแนนให้เท่าไหร่แล้วแต่ท่านเลยนะครับส่วนน้องๆนะครับมีคนละ1คะแนนเชิญไปลงคะแนนเสียงครับ
เรื่องการจุดประกายความคิดนะครับนำวัสดุใกล้ตัวมาใช้นะครับเป็นเครื่องดนตรีก็ถือว่าเป็นงานไอเดียส่วนตรงนี้นะครับที่ผมให้ก็คือไอเดียมากเลยรับไปครับ9คะแนนครับ
มีอยู่10คะแนนนะคะแม่จิให้ไปเลย10เลยค่ะก็ให้10เต็มเลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันมากๆ
สุดยอดยอมรับเลยผมให้ เต็ม10ให้10ครับผมเพราะว่า
อลังการครับไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะครับเห็นแต่ก็ใช้แก้วเป็นเสียงเพลงแต่แล้วนี่เรามาเจอวัสดุต่างๆที่เหลือใช้และเอามาเป็นเครื่องดนตรีเนี่ยมีเต็ม10ผมให้10เลยครับแม่สุดยอดนะครับสุดยอดจริง
ๆให้ค่ะเพราะ เขาแสดงได้เพราะมากค่ะ
ให้ค่ะเพราะพี่เขามีความคิดที่สร้างสรรค์มากเลยค่ะ
ให้ค่ะเพราะพี่เขามีความตั้งใจดีค่ะ
ให้ค่ะเพราะว่าพี่เขามีความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ลงคะแนนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คะแนนเต็มทั้งสิ้นนะครับมี100คะแนนนะครับเสียงข้างมาก99คะแนนครับ บอกว่าให้นะครับ
เอาละครับ
โอ้อาจารย์
ครับอาจารย์
เล่นกันขนาดนี้ต้องให้อยู่แล้วผมว่าส่วนใหญ่นะเขาให้นะเพราะเครื่องเป่าอาจารย์ อาจารย์ฮะมีอะไรอยากจะกล่าวกับทางบ้านสักนิดหนึ่งไหมครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางรายการ เกมพันหน้านะที่ให้โอกาสคือผมชอบตรงนี้ว่า รายการเนี่ยได้ให้โอกาสได้ให้เวทีประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วม
ใครก็ได้ครับ ถ้ามีความสามารถก็เขียนจดหมายส่งเข้ามาทางรายการของเราเราพร้อมเสมอขอให้เหมาะความสามารถเหมาะสมกับสิ่งของด้วยกันแล้วกันนะครับตู้ปน71หัวหมากกรุงเทพ10243วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับอาจารย์วิจิตรไฝศิริครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ